สวัสดีค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ดวงรายสัปดาห์วันนี้นะคะ 15 ถึงวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 จะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบนะ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ สบาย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  ข่าวดีสิ่งที่ดีมันกำลังจะมาถึง การจบการเคลียร์การสะสางเพื่อการเริ่มต้นใหม่เห็นไหมจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ เพราะฉะนั้นข่าวดีความสำเร็จการได้รับการยอมรับหรือแม้แต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงแต่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออะไร คือใจเรานี่แหละ ทำไมใจเรายังไม่พร้อมล่ะ ยังไม่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง หลายๆคนยังทุกข์นะ ยังจมปลักอยู่กับอดีต ยังยึดติดอยู่กับความผิดหวังความเศร้า ยังรับไม่ได้ ยัง move on ไม่ได้ ยังโทษตัวเอง ยังโทษวันเวลา ยังโทษสถานการณ์อะไรใดๆ สารพัดสารเพ อาจารย์มองว่าไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ชัยชนะรอเราอยู่เบื้องหน้านะ คนวันอาทิตย์ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะ ชัยชนะรอเราอยู่เบื้องหน้า เงินทอง ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง มันกำลังรอเราอยู่เบื้องหน้า สิ่งที่หวังไว้ ผิดหวังไปแล้วช่างมัน โอกาสดีๆกำลังจะมาถึง ใครอยากเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนได้เลย ใครไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่เป็นไร อยากหางานใหม่ อยากได้ตำแหน่งใหม่ ลองดูนะคะมีคนพร้อมสนับสนุนส่งเสริม มีคนพร้อมช่วยเหลือเกื้อกูล ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้จะบอกว่า อะไรที่มันเกี่ยวกับการจับเสือมือเปล่าจะดี อาชีพที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย ขายยา ขายประกัน ขายโลงศพ อะไรพวกนี้จะโดดเด่น เพราะว่าความหมายของไพ่ใบนี้ มันหนีไม่พ้นการแพทย์การพยาบาล ดังนั้นช่วงนี้ คนวันอาทิตย์อาจจะได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้ลาภจากความเป็นความตาย เลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตาย บางคนมีปัญหาได้ผ่าตัดได้เข้าโรงพยาบาลนะ อันนี้ต้องเตือนเลยนะ มีเกณฑ์ผ่าตัดเข้าโรงพยาบาล บางคนมีปัญหาเนื้องอกซีสต์ บางคนช่วงนี้นะ ไมเกรน ซึมเศร้า คิดเยอะ คิดมาก เครียด ถ้าได้ไปหาหมอก็ เลขบัตรคิวโรงพยาบาลนะ เลขห้องที่นอน เลขเตียงที่นอนให้โชคให้ลาภ บางคนมีโอกาสได้เคลมประกัน เคลมเงินชดเชย หรืออะไรบางอย่าง แต่แลกมาด้วยการเจ็บป่วยนะ โชคลาภโดยรวมถือว่าดี ไพ่ที่เกี่ยวกับการมีกินมีใช้ไม่ติดขัด ค่อนข้างโดดเด่น แต่ช่วงเนี้ย มีเรื่องเสียตังค์นั่นแหละ หลักๆก็คือเรื่องของสุขภาพ บางคนถึงเวลาต้องจ่ายประกันซ่อมรถ หรือว่าประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพคือหมดประกันนะเราต้องต่อแบบนั้นก็ได้ใช้จ่ายไปเพื่อสุขภาพนะฮะ ความรักคนโสดสบายๆ ความรักเนี่ยคนโสดพร้อมเปิดใจหรือยัง วาเลนไทน์แล้วนะ วาเลนไทน์แล้วนะ พร้อมเปิดใจหรือยัง รักแท้แพ้ใกล้ชิดค่ะคนรักที่ดีสำหรับคนวันอาทิตย์เนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยอาจารย์มองว่าไม่ได้ไกลตัวเลย เป็นคนใกล้ๆตัว จากสถานะเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน รักกันดูแลกันใส่ใจกัน แล้วความสัมพันธ์พัฒนา ส่วนเรื่องของคนที่ผิดหวัง จบคือจบค่ะ จบคือจบ อย่ามัวแต่ยืนไว้อะไร มันจบแล้ว นี่คือหน้าที่ของเราที่ต้องยอมรับความจริง จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ บางคนเลิกลา หย่าร้าง สะสาง เพราะฉะนั้นมันเป็นเวลาของการสะสางค่ะ เคลียร์ค่ะ อาจารย์ย้ำอีกครั้งนะ จบคือจบนะ ส่วนใครที่มีปัญหาการแท้งลูกแท้งบุตรไปก่อนหน้านี้เศร้าเสียใจ มีโอกาสได้ลูกได้บุตรอีกครั้ง แต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าสถานภาพความสัมพันธ์ของคุณน่ะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เอาให้ชัวร์ เอาให้ชัดเจน แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับรักครั้งใหม่ เลขมงคลคือเลข1 สีต้องห้ามในสัปดาห์นี้คือสีดำ ทำบุญนะ โลงศพก็ได้ อุปกรณ์การแพทย์ก็ได้ โรงพยาบาลก็ได้ วิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งก็ได้ สัปดาห์นี้คุณจะได้ไปพัวพันกับความเป็นความตาย บางคนได้ไปงานขาวดำก็ใส่ซองสักหน่อยก็ได้ ถือว่าเป็นการทำบุญแก้เคล็ดไปในตัว หรือบางคนจะเอาตัวเองไปที่โรงพยาบาลแล้วทำบุญที่โรงพยาบาลเลยก็ได้ ขอพร ขอพรเท้านะ เขาเรียกว่าอะไรเดียพญายมอ่ะ ขอพรท่านยมเห็นไหมไพ่ยมทูต นะ ขอพรท่านยมเป็นการเสริมดวงก็แล้วกัน ใครอยากสนใจดูดวงส่วนตัว ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาทเพจด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า